เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน ทรายสั่งไอศกรีม 5 ลูกเป็นรสวานิลาชาเขียวและสตรอเบอรี่นะครับ เผือกและก็ ช็อกโกแลตด้วยนะครับอย่างละ 1 ลูก ถ้าคนขายนำไอศกรีมแต่ละลูกมาเรียงซ้อนกันบนโคนนะดูรูปประกอบนะครับอย่างนี้ในแนวตั้งแบบสุ่มจงหาความน่าจะเป็นที่ไอศกรีมลูกบนสุดเป็นวานิลาและไอศกรีมลูกกลางเป็นรส ชาเขียวนะครับเนี่ยบนสุดเป็นวานิลาแล้วก็กลางสุดเป็นชาเขียวส่วนอีก2อันเป็นอะไรก็ได้นะให้หาความน่าจะเป็นว่ามันเป็นไปได้เท่าไหร่นะครับข้อนี้หาความน่าจะเป็นหาไงครับก็หาได้จากสูตร PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับก็ตั้งต้นที่สูตรนี้นะเราก็หา NE ก่อนเลยนะครับหา NE ทำไงครับเราก็ใช้หลักการคูณ นะครับ หลักการคูณทำไงครับเราก็เริ่มที่แบ่งงานเป็นขั้นนะครับ ขั้นที่1เราต้องฟิกบนสุด นะครับ นะฟิกบนสุด ทำให้บนสุด <laughs> ยังไง ทำบนสุด ให้เป็นอะไรนะ นะไอศกรีมมันอย่างเงี้ยมันจะมี4ชั้นถูกไหมชั้นบนชั้นที่2ชั้นที่3 4 5นะครับนี่บนสุดเนี่ยต้องถูก fix ให้เป็นอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่า บนสุดเป็นวานิลานะครับ งั้นต้อง fix บนสุดให้เป็นวานิลา เราก็สามารถงั้นบนสุดเนี่ย เราสามารถ ทำงานชั้นบนสุดเนี่ยให้เป็นวานิลาได้กี่วิธีครับก็ได้แค่1วิธีเพราะว่ามันมีวานิลาอยู่แค่1รสถูกไหม ก็เป็น1วิธี นะครับต่อมานะ fix ตรงกลางให้เป็น ก็แบ่งงานเป็นขั้นที่2นะครับ ทำ ตรงกลาง นะ อันนี้ไปแล้วนะตรงกลาง เป็นรสชา ได้กี่วิธีครับมีรสชาอยู่1รสก็แสดงว่าทำตรงกลางเนี่ย ได้อีก1วิธีนะครับ ต่อไปเราก็ทำงานขั้นอื่นต่อครับขั้นที่3ก็ นะเลือกไอศกรีมลูกอื่นมาเติมนะครับ นะ ชั้นที่ 2 ก็คือทำไอศกรีม ลูกที่ 2 นับจากบน นะครับลูกที่ 2 นับจากบนก็เลือกได้กี่วิธีครับมันก็เลือกได้ มีไอศกรีมอยู่ 3 ลูกให้เลือกใช่ไหมวานิลากับชาไปแล้วนะก็มีอยู่แค่ 3 ลูกนะครับ รสชาเขียว <laughs> ชาเขียวไปแล้วนะครับ ก็มี 3 ลูกก็เลือกได้ทำได้ 3 วิธี นะครับต่อไปขั้นที่ 4 นะเราก็ มาจัดการนะครับตำแหน่ง รองล่างสุดนะครับ ที่จริงไม่ใช่ทำนะต้องเขียนว่าวางดีกว่า <laughs> วาง ถัดมาก็คือวางลูกที่ ลูกเนี้ยนะลูกที่ 2 นับจากล่างหรือลูกที่ 4 นับจากบนอะนะวางลูกที่ 4 นับจากบน ได้กี่วิธีครับตอนนี้เหลือ ไอศกรีมอยู่กี่รสครับนะวางไปแล้ว 3 รสก็เหลืออีก 2 รสก็เลือกได้อีก 2 วิธี นะครับต่อไปขั้นที่ 5 นะครับ วาง ลูกที่ 5 นะครับ นับจากบน ก็คือ วางลูกล่างสุดอะนะพูดง่ายๆก็คือวางลูกล่างสุดได้กี่วิธีครับนะไอศกรีมถูกเลือกไปแล้ว 4 รสก็เหลืออีก 1 รสก็เลือกได้แค่ 1 วิธี งั้นเข้าหลักการคูณเราก็จะได้ NE เป็น1คูณ1คูณ3คูณ2คูณ1นั่นเองก็ได้เท่ากับ 6 วิธีอันนี้ NE นะครับ ต่อไปหา NS นะครับส่วน NS เนี่ยก็คือจำนวนวิธี ทั้งหมดในการจัดเรียงที่เป็นไปได้เลยนะครับ นะ เป็นไปได้กี่วิธี NE เนี่ยก็คือมันคือจำนวนวิธีการจัดเรียง ตามสิ่งที่เราสนใจนะครับก็คือให้ตรงกลางเป็นชาเขียวบนสุดเป็นวานิลาส่วน NS เนี่ยก็คือการจัดเรียงรูปแบบอื่นๆทั้งหมดเลยที่เป็นไปได้นะไม่ฟิกว่าต้องเป็นแบบไหนงั้นการเรียงเอาไอศกรีมมาเรียงกันทั้งหมดจะเป็นไปได้กี่แบบครับ นะก็ใช้สูตรได้เลยนะการเรียงสิ่งของที่แตกต่างกัน 5 ชิ้นนะก็จะเรียงได้ทั้งหมดเป็น5 แฟกนั่นเอง นะครับอันนี้ก็มาจากสูตร เรียง สิ่งของ ทั้งหมดนะครับ ที่ต่างกันนะ มันก็จะเป็น n fact ทีนี้มี 5 ลูกก็เป็น 5 fact นะครับก็จะได้ ns เป็น 5 fact 5 fact เนี่ยก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับก็5 4 20 3 2 6 20คูณ6ก็ได้เป็น120นั่นเองนะครับวิธีเพราะฉะนั้น PE ของเราก็เอา6ตั้งครับแล้วก็หารด้วย120นะก็จะตัดได้เป็น1ส่วน20นั่นเองนะครับ สุดท้ายข้อนี้เราก็ตอบครับ ตอบ1ส่วน20นะครับ